ไม่ถึงกับตกใจนะครับผมก็เฉยๆแล้วก็พอดี วันนั้นอ่ะที่พี่เขาเอาให้ยื่นให้ผมดูอ่ะผมก็แบบทำงานอยู่ด้วยแล้วก็อ๋อเห็นแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้แบบตกใจหรือว่าอะไร
เราไปสอบไมค์สัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะบลูพงศ์ทิวัตถ์ค่ะเขาตอบสัมพันธ์นะเพราะว่าหลายคนเชียร์ให้จิ้นกับมิย่านะคะและก็บอกนะคะว่าดีใจที่ได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่มิลานด้วยเป็นอย่างไรไปฟังจากเขาค่ะ
อืม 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 ครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ล่าสุดไป มิลานแฟชั่นวีคครับก็สนุกมากแล้วก็ที่นั่นก็อากาศดีมากส่วนโชว์ที่ผมไปดูก็โชว์ดีมากๆแล้วก็เสื้อผ้าสวยทุกชุดเลยครับโหตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้ไปมิลานแฟชั่นวีคแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับคอสด้วยครับก็สนุกมากครับอ๋อจริงๆคือไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องหนึ่งครับแล้วก็ผมไปร่วมงานแล้วก็ได้เจอกับน้องแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ได้มีการแบบถ่ายรูปกันแล้วก็คุยกันครับ แค่นั้นเลย
ก่อนหน้านี้เรารู้จักไหม
ไม่ได้ผมกับน้องไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าผมรู้จักน้องว่าอ๋อนี่น้องมิย่าแล้วก็ พี่พีททองเจือก็แบบรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ก็เป็นพระเอกอะไรเงี้ยครับไม่ถึงกับตกใจนะครับผมก็เฉยๆแล้วก็พอดี วันนั้นอ่ะที่พี่เขาเอาให้ยื่นให้ผมดูอ่ะผมก็แบบทำงานอยู่ด้วยแล้วก็อ๋อเห็นแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้แบบตกใจหรือว่าอะไรอ๋อไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็เลยแบบว่าไม่ซีเรียสเลยครับ
นี่ไม่ได้ซีเรียสเลยจับจิ้นได้
กำลังชะเง้อมองน้องหล่อนะน่ารัก
ใช่ดูไปแล้วเพลินๆเลยทีเดียว
ละมุนละมุนละมุน
ใช่ค่ะติดตามผลงานของน้องบลูด้วยแล้วกันนะคะ
อ่ะ ใช่ครับผม